ครับ อยู่กับป้อง Napat Chanel นะครับ เราจะพามาดูสวนตรงนี้นะครับ ที่นี่ที่สะพานหินนะครับ
จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดภูเก็ตครับ
โอเคครับ มีผู้ติดตามกี่คนคะวันนี้มากี่คน
ไม่
วันนี้น้องพัดมากับป๊าป๊า
หนึ่งแล้วก็แม่
มากับแม่
ก็มากับผมครับ
โอเคมีอะไรบ้างตรงนั้นดูสิ
แน่นอนครับ เมื่อกี้ผมเห็นปูแล้วก็ปลาตัวเล็กนะครับ
ไหนปลาปู
นั่นไงครับปู
โอ้โหปูเยอะมากเลยโอ้นั่นตัวใหญ่มากเลยนั่นน่ะ
ไหนนี่
ใช่ครับผมเห็นแล้วนะ
อ๋อเจอตัวใหญ่แล้วนี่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 
นั่นไงตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยดูสิ
ใช่แม่ป้าเห็นแล้วแม่
น้องปู
เนี่ยน้องปูตัวใหญ่
ใช่แม่ป้าเห็นแล้ว ใช่แม่ป้าเห็นแล้วมันตัวใหญ่
ค่ะ
ป้าเห็นแล้วแม่ปูที่อยู่ในนั้นน่ะที่มันตัวไว้รู
จ้ะ
และฝั่งนู้นนะครับ
นี่เวลาน้ำมันขึ้นมันขึ้นมานี่เลยนะ
และไปดูฝั่งนู้นนะครับ
ครับ
ทุกคนครับมาดูฝั่งนี้กันนะครับ
ไหนครับ
ฝั่งนี้มีไหม ก็น่าจะมีอยู่ตัวเล็กนะครับ
มีไหมครับ
น่าจะไม่มี มีปลาครับทุกคนมาดูปลา
นี่เป็นสถานที่นะคะที่วิ่งออกกำลังกายก็ได้หรือไม่ก็เดินแบบ ชิลๆเดินออกกำลังกาย
ปลาเต็ม
อันนี้ก็เขียนว่าอันตรายห้ามนั่งบนราวสแตนเลสนะคะ
เพราะว่า
เพราะว่ามันไม่แข็งแรง เดินจับได้แต่ว่าห้ามนั่ง
แม่ปู
ไหนคะ
ปูครับน่ะ
ปูไหนปู
ปู ใช่ปูอยู่ตรงนู้นเมื่อกี้
ไปค่ะ
ไปดูฝั่งนู้นบ้างนะคะเฮ้ยจุ๊บ
ครับ
ไปเลยฝั่งนี้มา มาเลยมาชายหาดเร็ว
ฝั่งนี้ไม่มี
ใกล้จะถึงชายหาดแล้วเหรอ
ไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มี
สวนสาธารณะสะพานหิน สวนสาธารณะ
พัดพัดตัวเลยพัด
อะไร
อ๋อไม่ใช่นึกว่านก
อะไร ไหน
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกอ่ะ
เงินมาเร็วนี่ เอาฝั่งไหนดิ
นก
อ๋อไม่ต้อง
ก็จำได้ที่ท่านนะ
อ้อมไปทางโน้น
ป๊าป๊า
ครับ
มันมีสองทางเหรอ
จ้ะ
โหนภัสอู้ออกถูทะเลแล้ว
แม่มันมีสองทางมาขอลอดข้ามนี้แหละ
ไม่ได้ลูก
นุ่มไปทางโน้นได้
อันตรายอย่าลงไป
ไม่อยากเข้า ไม่อยากไป
เดินไปทางโน้นได้เหรอ
ป๊าป๊าเราก็ขอลงไปเลย
มาก็ต้องอ้อมไปทางโน้นอ้อมไป
ขอลงไปเลยนะ
ไปลงนี้ได้มา แต่พัดยกมา
อยากลง ป๊าไปลงเองได้
มา
ไปลงได้ป๊าป๊า
ไปกัน
ป๊าป๊าไปลงเองได้
จ้ะมาเลยไปลงก่อน
ไม่ใช่
ไประวัง
นี่นะคะทางเข้านี่ก็เราก็จะออก
ไหนลงมาแล้วมาเร็ว ลงเร็ว
ระวังหัว
ว่าไม่ต้องจับ
โอเค
ระวังหัวนะก้มลงด้วย
ระวังหัว
เรียบเลย
โอเค ออกมาแล้ว
ไปไหน ไปไหนอะ แม่ขอวิ่งเล่นก่อนนะ
ค่ะ อากาศดีมากเลยตรงนี้ ค่ะ ให้ผู้คนมาเดินเล่นหรือไม่ก็มาวิ่งออกกำลังกายตอนเย็นอากาศดีมาก ผู้คนก็ไม่พลุกพล่านค่ะ เหนื่อยไหมคะ
กลับมาวิ่งกลับมาเร็ว ไม่ร้อนมาเร็ว
เหนื่อยไหม
ป๊า
เหนื่อยยัง
ดู
อะ
เหนื่อยหรือยัง
ตรงนี้ไหมไม่ร้อน
ตรงนี้
ไป
ตรงนี้มันขึ้นอย่างเดียว
โอเค
นะ
ตรงนี้มันขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น
อ๋อวิ่งขึ้นนี่ไม่ลง
บอกเพื่อนๆนี้ว่านภัสเหนื่อยยัง
อย่างครับ
นภัสจะทำอะไรครับจะโชว์อะไรครับ
ตรงไปตรงนี้มันจะแบบว่าจะโต จะตรงแล้วก็ลงแล้วก็ขึ้น
อ๋อ
ตรงนี้ก็จะเป็นขึ้นอย่างเดียว
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวป้าเดิน
จะไปทางนี้ก่อนแล้วกัน
อือฮึ
วิ่งมาเลย
ตอนนี้น้ำลงอยู่นะคะ น้ำลงก็จะเป็นประมาณนี้ สามารถเดินลงไปได้ ตรงนู้นจะเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านอะไรอะตรงนู้น เกาะสิเหร่เหรอหมู่บ้าน ไปตรงนู้น นี่ค่ะ พื้นที่สะอาดมากนะคะตรงนี้
ว่าชุมชนสะพานหิน
พื้นที่สะอาดเหมาะสำหรับแบบ พาเด็กน้อยๆเด็กเล็กๆมาวิ่งเล่น อากาศดีมาก นภัสวิ่งมาเร็ว
พอแล้วไป
เหนื่อยยัง
อยากวิ่งอีก
วิ่งเอาวิ่งเลยวิ่งเลย
อ่ะปิดก่อนปิดคลิปก่อน
บ๊ายบายครับ อาป้าถอนไม่ได้ มันแม่หลุด
อ้าวฝากด้วยสิ ฮะ
ขอให้ทุกคนกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับสำหรับวันนี้